ทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นคือการเรียนรู้ และความเจ็บปวดจากการสูญเสียก็เช่นเดียวกัน การเจ็บปวดและผิดหวังคงเป็นสิ่งที่หลายคนต่างก็เคยผ่านมันมา ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีวิธีการรับมือกับความเสียใจนี้ได้แตกต่างกันออกไป และในทางจิตวิทยาก็มีทฤษฎีที่ใช้อธิบายวิธีและกระบวนการรับมือเมื่อมนุษย์เราจะต้องเผชิญกับความเสียใจ ในชื่อว่า ห้าระยะของความเสียใจ ซึ่งปรากฏครั้งแรกในหนังสือ On Death and Dying เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดย เอลิซาเบธ คิวเบอร์รอส จิตแพทย์ชาวอเมริกันเชื้อสายสวิส ผู้บุกเบิกการศึกษาเกี่ยวกับคนที่กำลังจะตาย แม้ว่าทฤษฎีนี้นะคะ จะศึกษาจากการจัดการกับความทุกข์ทรมาน และความเศร้าโศกเสียใจของผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่หมดหนทางรักษาและทำได้แค่รอคอยความตาย แต่ทฤษฎีนี้กลับเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง จนนำมาปรับใช้กับรูปแบบความเสียใจในเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจจากการสูญเสียคนรัก ความเสียใจจากปัญหาความรัก ปัญหาเรื่องงาน หรือเป็นความผิดหวังและเสียใจในเรื่องอื่นๆ ในส่วนของความเสียใจ ห้า ระยะของคิวเบอร์รอส ที่ใช้อธิบายว่ามนุษย์มีระยะการยอมรับความจริง และอยู่กับความเสียใจได้อย่างไร มีดังนี้ค่ะ ระยะแรก การปฏิเสธความจริง เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง ซึ่งนี่เป็นกลไกปกตินะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่พร้อมรับมือ อาจจะมาพร้อมกับการร้องไห้ฟูมฟาย โทษตัวเอง หรือแม้กระทั่งความเครียดแค้น Step ต่อไป ความโกรธ การเกรี้ยวโกรธนั้นเป็นเหมือนกับบอดี้การ์ดของความเจ็บปวด ซึ่งในระยะนี้เราจะใช้ความโกรธเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว และทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สูญเสียอะไรไป เดวิด เคสเลอร์ ผู้แต่งหนังสือร่วมกับคิวเบอร์รอส กล่าวกับสำนักข่าว และเขาได้ให้คำแนะนำว่า หากต้องการที่จะเอาชนะความรู้สึกผิด และการกล่าวโทษคนอื่นไปเรื่อยๆ ก็คือต้องยอมรับในสัจธรรมของโลกให้ได้ว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนอยู่กับเราไปตลอดกาล และปลดปล่อยความโกรธให้ถูกวิธี ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะ กรีดร้องในรถ ต่อยกระสอบทราย หรือเปลี่ยนความโกรธให้เป็นพลังในการออกกำลังกาย เมื่อความโกรธเริ่มจางหายไป step ต่อไปคือการต่อรอง step นี้ความรู้สึกผิดจะกลับเข้ามาแทนที่ เรามักจะย้อนหวนไปถึงเหตุการณ์ความสูญเสีย และคิดว่าถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ จะเลือกทำอย่างนั้น หรือไม่ทำแบบนี้ รวมไปถึงการสวดมนต์อ้อนวอนตามความเชื่อ ยอมทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ให้เกิดความเสียใจ และยื้อเวลาไม่ให้ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดให้นานที่สุด ซึ่งบางคนอาจจะอยู่ในระยะนี้เป็นเวลานาน หรือบางคนก็อยู่กับมันเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น และถึงแม้เราจะพยายามต่อรองในทุกทางแล้ว โลกก็ไม่ได้ใจดีกับเราเสมอไป และสิ่งร้ายๆก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และระยะที่สี่ ซึมเศร้า ระยะนี้จะเป็นตอนที่เรารู้แล้วว่าไม่สามารถต่อรองกับความเจ็บปวดได้ เราจะกลับมาเผชิญหน้ากับความจริงอีกครั้ง แม้ว่าจะยังทำใจไม่ได้ก็ตาม เราจึงทำได้แค่ เสียใจ เศร้าใจ ตรอมใจ จมอยู่กับความเศร้า มีภาวะซึมเศร้าซึ่งสามารถพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย ซึ่งความเศร้านี้จะส่งผลกระทบต่อแต่ละบุคคลในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะเข้าสู่ระยะนี้ตั้งแต่ไม่กี่เดือนแรก หรือบางคนอาจจะจมอยู่กับความเศร้าหลังจากเผชิญหน้ากับความเศร้าเสียใจเป็นปีๆ การรับมือกับความเศร้าสามารถทำได้หลายวิธี ทั้งขอความช่วยเหลือจากเพื่อน คนในครอบครัว รวมถึงฝึกฝนการดูแลตัวเองเป็นประจำ และเมื่อสงสัยว่ามีอาการของโรคซึมเศร้าเกิดขึ้น ก็ควรที่จะปรึกษาจิตแพทย์ทันที และระยะสุดท้ายนะคะ คือระยะของการยอมรับความจริง เมื่อวันเวลาผ่านไป ความเศร้าเสียใจจะเริ่มเบาบางลง ถึงเวลาที่จะต้องยอมรับความจริงว่าเรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับความสูญเสีย ซึ่งการยอมรับความจริงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราโอเคกับความสูญเสียนั้น แต่หมายถึงการที่เรายอมรับความจริงในชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากการสูญเสีย ดังนั้นการมาถึงของระยะนี้จึงหมายถึงเรากำลังเยียวยาความเจ็บปวดที่กำลังเผชิญอยู่ และจะสามารถค่อยๆ move on ได้ แน่นอนว่ามันก็ยังอาจจะเจ็บปวดอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้ววันเวลาจะช่วยเยียวยาเราจนกลับมาเป็นปกติ และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง มีความสุขได้มากขึ้น แม้จะไม่มีใครรู้ว่าแต่ละคนจะต้องใช้เวลานานเท่าใด แต่อย่างน้อยที่สุดหากฟันฝ่ามาได้ถึงสี่ระยะ ก็เท่ากับเราเก่งมากแล้ว สำหรับวันนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับใครที่กำลังต้องการจะฝ่าฟันความเสียใจ ขอให้ก้าวผ่านมันไปได้นะคะ และหากชื่นชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ หรือรอติดตามเรื่องราวอีกมากมายได้ที่ The Story และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ